คุณปั้นนะวันนั้นที่อาจารย์เบียร์มานะคุณก็ทำเป็นแบบว่าเข้าใจแบบอินสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดนะเรื่องแบบการแบบว่าซื้อพวกบูชาเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้
ครับ
อืม
คุณจัดเต็มไปนะจัดเต็มนะ
เอาอีกแล้วนะ
เออคุณอาจารย์เบียร์อุตส่าห์ส่งแบบหนังสือพุทธวจนะ
ครับผม
มาให้คุณปึ้งหนึ่งคุณอ่านแล้วคุณก็
ชื่นชอบครับ ชื่นชอบของขลังครับ
แต่เมื่อกี้คุณไปซื้อของขลังมานะเหล็กไหลนะ
อ่ แต่ไม่งมงายครับอาจารย์
ของขลังแล้วลูกกรงเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ห้ามกระโดดครับผมนะฮะเพราะว่า หนึ่งแผ่นกระจกหนึ่งแผ่นรับน้ำหนักได้500กิโลนะครับผม
แนะนำตัวด้วยผมชื่อกำปั่นครับ
ผมชื่อผมบอยปกรณ์นะครับยินดีนะครับผม เดี๋ยวสามารถมาถ่ายรูปที่หน้าองค์พระได้เลยนะครับใครอยากถ่ายรูปกับผมนะครับบอยปกรณ์นะครับผมเชิญที่หน้าองค์พระเลยครับ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด